สวัสดีทุกคนพบกับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ทุกคนสบายดีหรือเปล่า ถ้าทานข้าวได้ยัง ทานข้าวกันหรือยังครับ ช่วงนี้ฝนตกรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นี่เป็น ไลฟ์สด ของคลิปเรียว ครั้งที่สองนะครับ เข้ามาทักทายและพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างครับ เพิ่งจะผ่าน สร้างรายได้ จากดาว ถ้า ช่วย สนับสนุน ทำคลิปต่อไปช่วย ส่ง ดาวมาช่วยสนับสนุนได้นะครับ เพิ่งจะ ใกล้จะสตรีมผ่านเก็บชั่วโมงอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างบ้านก็ปลูกดอกไม้ไว้นะครับ ก็มีดอกไม้ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผ่านเข้ามารับชมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ว่าอีก พักก็ จะลงแล้ว ก็ต้องไป ทำงาน เดี๋ยวไป ถากหญ้าต่อ ก็ เลี้ยงแมวอยู่ กำลังนอนเลย ตัวแสบประจำบ้าน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ที่ ผ่าน ใครอาจจะผ่านมาเข้ารับชมก็ มาพูดคุยกันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้หลังจากจบ ไลฟ์สดแล้วนะครับ ช่วยสนับสนุน ส่งดาวเพื่อจะทำ คลิปที่ พวกเพื่อนๆ ที่ ชื่นชอบนะครับแล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไข ให้ทำ คลิป ต่อไป ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ